สวัสดีค่ะ น้องนาริตะมารายงานตัวนะคะ อัปเดตข่าวน้องนาริตะวันนี้นะคะ จะมาในธีมสีชมพู วันอังคารสีชมพูค่ะ มาดูว่าน้องใส่ชุดสีชมพูอะไรบ้างตั้งแต่เริ่มแรกเกิดนะคะ จนถึงทุกวันนี้ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ มีภาพเพิ่มเติมหรือมีภาพอะไรน่ารักน่ารักก็มาเขียนคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ บอกไว้ก่อนนะคะว่าภาพทั้งหมดเราได้มาจากเพจน้องนาริตะ พ่อบิ๊กแม่แพรวค่ะ นะคะ ก็จะมาอัปเดตให้แฟนคลับของน้องนาริตะได้ดูได้ชมกันในธีมสีชมพูค่ะ เป็นยังไงคะ แต่ละภาพนี้หวานแหววมากเลยใช่ไหมคะทุกคน ตามไปดูเลยค่ะว่ามีกี่ภาพถ้าใคร เอฟ ซี ตัวจริงนะคะ คงจะรู้ว่าชุดสีชมพูชุดนี้ใส่ตั้งแต่วันไหน ถ่ายรูปตอนไหนนะคะ อย่างเช่นรูปนี้ถ่ายกับพ่อบิ๊กนั่นเองค่ะ รูปนี้น่ารักมากเลยค่ะ น้องกระต่ายอยู่หน้าอก อุ้ยชุดอันนี้จะเป็นสีส้มหรือสีชมพูดีคะ อันนี้สีชมพูเนาะ ดูภาพนี้สิคะ น่ารักมากเลยค่ะ ทุกคน อืม มีผมยาวออกมาด้วยนะคะ ชุดชมพูชุดนี้นะคะ อ่า ภาพ เอฟ ซี ของน้องนาริตะท่านไหนอยากติดตามน้องเพิ่มไปดูที่ช่องของน้องนาริตะเลิฟรี่เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณภาพสวยๆจากเพจน้องนาริตะ ลูกพ่อบิ๊กแม่แพรวด้วยนะคะ ไปติดตามชมภาพน่ารักน่ารักอีกมากมายทางเพจและช่อง YouTube ของน้องได้เลย